การใช้ creativity ในทุกๆรูปแบบเนี่ยมันสามารถจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น
ความคิดสร้างสรรค์มันอยู่ตรงไหนก็ได้ ในงานของคุณที่ทำเนี่ยเพียงแต่คุณมานั่ง คิดว่าไอ้งานที่คุณทำเนี่ยมันดีที่สุดหรือยัง
เชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในไทยนะคะ ซึ่งเป็นนักท่อง
ต้องบอกว่า ตัวโควิดเนี่ยเป็นประสบการณ์ใหม่ในรอบ 50-60 ปีเนี่ยมันไม่ได้เจอกันมาเลยเพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจเองเนี่ยก็จะไม่เคยมีโอกาสมีประสบการณ์ที่เจอ crisis แบบนี้เพราะฉะนั้นแน่นอน Index เองเนี่ยเป็นธุรกิจที่ โดนกระทบตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าทันทีที่มีโควิดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นการประกาศเลยก็คือห้ามจัดงาน แม้กระทั่งการเดินทางข้ามจังหวัดเพราะฉะนั้นมันได้รับผลกระทบแล้วก็เป็นการกระทบแบบ เราไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่ด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นความท้าทาย
Index เองนะครับผ่านวิกฤตพวกนี้มาตลอดนะฮะตลอด 30 ปีที่เราอยู่ในธุรกิจคือตั้งแต่ยุคต้มยำกุ้งนะฮะตอนนั้นก็ทุกคนตกใจว่าเฮ้ย อยู่ดีๆเงินในตลาดหายไปหมด เราก็ผ่านเพราะฉะนั้น ผมผ่านสิ่งเหล่านี้คือเราเจอ situation พวกนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคย ก็คือไม่ panic เราไม่ panic อ่ะรู้แล้ว โควิด แน่นอนธุรกิจอีเวนต์หยุดหมด
วินาทีที่เรารู้ว่าเราไม่สามารถทำธุรกิจแบบเดิมได้เนี่ย ไม่ได้รู้สึก เครียดแต่ใช้เวลากับการคิดหาทางออกใหม่ๆมากกว่าว่าเรารู้แล้วว่า ธุรกิจหลักของเราเนี่ยก็คือ อีเวนต์ มันมีผลกระทบโดยตรง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามโฟกัสกันก็คือ คิดว่าเราจะทำอะไรในช่วงเวลาที่มัน pandemic ของตัวโควิดเนี่ยเราจะทำยังไงกับมันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองหาเนี่ย ไม่ได้เครียด ไม่ได้ตกใจแต่เราพยายามหา ทางออก ว่าเราจะไปทิศทางไหนมากกว่า ทันทีที่เกิดโควิดเนี่ยสิ่งที่มันกระทบเราแน่ๆก็คือเรามีคนในองค์กร เรามีทีมงานที่จะต้องดูแลนะครับแต่ร่องรายได้เนี่ยมันหายไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหาอะไรที่เอามาเป็นร่องรายได้ใหม่ๆที่ มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเนี่ยเราก็มองความต้องการออกมาเป็น2ส่วนด้วยกัน1คือความต้องการของธุรกิจที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิดอันนั้นคือความต้องการที่1ความต้องการที่2ก็คือ คนที่ต้องการเรื่องไฮจีนิกมากขึ้นทั้งในระดับสเกล ในบ้านในธุรกิจใหญ่ๆที่ทันทีที่มีคนติดโควิดเขาต้องการฆ่าเชื้อฆ่าอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเราเองเราก็เลยมองว่า ตรงนี้แหละคือจุดที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะทำยังไงให้ เราฟิตกับธุรกิจตรงนี้ได้ ทุกคนบอกว่าการไอจามเป็นการส่วนหนึ่งของการที่ทำให้ โควิดเนี่ยกระจายตัวไปได้เร็วเพราะฉะนั้นเวลาไอจามเนี่ยมันก็จะตกไปที่พื้นเพราะฉะนั้นรองเท้าจะเป็นตัวที่จะพา เชื้อแพร่ได้มากเราก็เลยสร้างไอ้เครื่องที่เรียกว่า lower area เนี่ยพูดง่ายๆว่าทำความสะอาดพื้นรองเท้าโดยเฉพาะเวลาที่จะเดินจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยเราก็สร้าง ตัวนี้เนี่ยออกขายโดยเฉพาะกับบรรดาห้างสรรพสินค้าที่กำลังจะเปิดในเดือนพฤษภา เราก็ผลิตเครื่องพวกนี้ออกมาขายหรือไปในธุรกิจที่เป็นโรงพยาบาล ตรงนี้เราสามารถที่จะสร้างแล้วก็ฟิตกับความต้องการในวินาทีที่ทุกคนต้องการสร้างความมั่นใจเวลาเขาจะกลับมาเปิดธุรกิจใหม่อีกครั้งหนึ่ง
มีคนถามผมนะฮะว่าการทำธุรกิจเนี่ยจริงๆเนี่ยการเป็นครีเอทีฟเนี่ย มันไม่ต้องอยู่ในกรอบความคิดว่าฉันจะต้องทำฉันเก่งเรื่องทำโฆษณาฉันก็ต้องทำแต่โฆษณาทำหนังโฆษณาทำ print ad แต่ครีเอทีฟเนี่ยมันสามารถต่อยอดไปทำอย่างอื่นก็ได้
แน่นอนวันนี้โลกทั้งโลกพูดกันเรื่องสุขภาพมากขึ้นเราก็จ้ำไปในโลกที่ไม่มีใครคิดว่าเราจะทำก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพ อย่างอัญญาเราก็โดดเข้าไปอัญญาเมดิเทคเนี่ยคือธุรกิจที่ เราเริ่มต้นจากเอาธุรกิจโรงแรม กับธุรกิจบริการทางด้านสุขภาพเนี่ยมารวมกันก็คือ Bring Hospital to Hotel มันกลายมาเป็นเรื่องที่แบบ ไม่น่าเชื่อว่า2โรงนี้มันจะมาเจอกันได้แล้วเราก็เริ่มต้นธุรกิจจาก Healthcare ก็คือเรื่องของการนอนที่ไม่มีคุณภาพสุดท้ายเนี่ย Healthcare เนี่ยพอมันมีเทคโนโลยี มันมีสิ่งที่เป็น 5G เนี่ยเราสามารถที่จะทำธุรกิจ เรื่องเกี่ยวกับ Healthcare ที่ไหนได้ จากโรงพยาบาล โรงแรม กลายมาเป็นไปทำที่บ้านก็ได้ มันสะดวกสบายมากขึ้นเพราะมันเทคโนโลยีเนี่ยมันช่วย วันนี้อัญญาเนี่ย เราก็เลยกลายมาเป็นธุรกิจเรื่อง healthcare ที่ everywhere every time ได้ ด้วยการใช้เทคโนโลยีทางด้านการแพทย์เนี่ยเข้าไป เรายังมีขั้นตอนของหมอ เรายังมีขั้นตอนของ การพยาบาลที่ถูกต้องไหม 100% แค่เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาบวกเท่านั้นเอง แน่นอนในช่วงโควิดเนี่ยมีคนเดือดร้อนเยอะนะครับ ไม่ใช่แค่เราอย่างเดียว ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง กับการท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยได้รับผลกระทบหมด เพราะฉะนั้นมันก็เป็น ช่อง ที่ทำให้เราสามารถที่จะไป ต้องเรียกว่า X กัน คือเข้าไปพูดคุยเจรจาแล้วร่วมทำธุรกิจ as a partner กัน vision อย่างหนึ่งของ Index เองเนี่ยเราอยากจะจำเข้าไปในธุรกิจท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเราเองเราเห็นมองว่าเป็นตลาดใหญ่ เราเองเราอยากจะเข้าไป แต่ ในช่วงที่เวลาธุรกิจดีๆเนี่ยมันไม่มีใครค่อยคุยกันหรอก เพราะว่าทุกคนก็พยายามก็รู้อยู่แล้วว่าฉันอิ่ม ฉันไม่รู้จะไปคุยกับใครเพื่ออะไร แต่ในวันที่มันมีความเดือดร้อนเนี่ยการพูดคุยกันการร่วมมือเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่ผ่าน มาในช่วงโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่เราเปิดธุรกิจใหม่ๆ ที่เชื่อมโยงกับธุรกิจท่องเที่ยว
ช่วงนั้นเราก็เกิด House of Illumination นะครับที่ Central World นะฮะก็เปิดมาร่วมเกือบ 2 ปีแล้วนะฮะก็ประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งเลยนะครับจำได้เลยตอนที่เปิด House of Illumination นะด้วยโควิดนะฮะของเราก็บางช่วงเราก็ slow เพราะว่าพอโควิดระบาดเยอะเนี่ยหนึ่งเราโดนปิด ซึ่งผมก็เห็นด้วยอยู่แล้วนะฮะแล้วก็พอจะเปิดเนี่ยเราจะคิดยังไงว่าเอ๊ะเราด้วยศักยภาพของเราเนี่ยเราจะสามารถ generate income ในมุมอื่นๆได้บ้าง นะฮะผมก็มองหาคนที่จะสามารถเป็น partner ได้ก็คือมองหาโรงแรม นะฮะตอนนั้นพอดีมี connection นะฮะที่จะคุยกับ owner ของเลอบัว ผมก็เชิญเจ้าของเลอบัวมาที่ House เลยบอกว่าเอ้ย step แรก มาทำ immersive dining ที่นี่ไหมนะฮะ ตัวเจ้าของมาดูก็บอกเออ ร้านอาหารเขาก็ปิดอะ restaurant ปิดหมด โรงแรมนี่ เรียกว่าปิด 90%ร้านอาหารก็เปิดไม่ได้ ผมบอกว่าเฮ้ยมาทำ pop up กัน แป๊บเดียวก็เกิด pop up เป็นคาเฟ่ แล้วก็mapping อยู่บนโดมได้ ผมรู้สึกว่า ความคิดสร้างสรรค์มันอยู่ตรงไหนก็ได้ ในงานของคุณที่ทำเนี่ยเพียงแต่คุณมานั่ง คิดว่าไอ้งานที่คุณทำเนี่ยมันดีที่สุดหรือยัง มันสามารถพัฒนา ได้ไปดีกว่านี้หรือเปล่าอันนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นความคิดสร้างสรรค์แล้วบางอย่างเราไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยตัวเราเอง มันมีทั้งเรื่องของ คุณต้องหาโอกาสเพราะว่าโอกาสมันมีหมดเพียงแต่หมายความว่าคุณไปวิ่งหาหรือเปล่าคุณไปแสวงหาหรือเปล่านะฮะแต่ตัวเราเองก็ต้องมี ดีที่พอที่จะคุยกับใครเขาได้ไม่ใช่ว่าคุณหาโอกาสแต่ตัวคุณ nothing เขาก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกับคุณเพราะว่าเหมือนคุณต้องไปขอความช่วยเหลือเขาหมดแต่เราเนี่ยพร้อม give and take ให้กับคนที่เป็น partner คนที่เป็นพี่น้องเรานะฮะเป็นคนที่ร่วมธุรกิจเราอย่างเงี้ย ใครๆก็อยากคบกับคุณ
อย่างหนึ่งที่เราได้เรียนรู้เยอะมากโดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ย การใช้ creativity เนี่ยเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าการใช้ creativity ในทุกๆรูปแบบเนี่ยมันสามารถจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น มันไม่จำเป็นที่จะต้อง เอาจริงๆมันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องบีบบังคับให้มันเกิดขึ้นแต่โควิดเนี่ย บางทีเนี่ยมันช่วยเราแทนที่เราจะต้องไปนั่งใช้เวลาทั้งหมดไปอยู่กับลูกค้ามัวใช้สมองเราเนี่ยไปคิดกับงานลูกค้ากลายมาเป็นเรามีเวลาที่เราจะ สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ